มาปักชำใบกันค่ะ หลังจากตัดมันไปแล้ว ปักชำใบว่านรวยไม่เลิก ใบหนึ่งเนี่ยเวลาขึ้นต้นมาก็จะขึ้นประมาณ สามสี่ ต้นนะคะ ใช้ไม้นำร่องไปนิดนึง แล้วก็ ปักลงไปในดิน ดินที่ใช้ในการ ชำใบนะคะ ก็จะเป็น ดินที่เราหมักเอาไว้แล้วนะคะ พวกอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันย่อยสลายแล้ว ใบไม้เปื่อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เวลาป้อมปักป้อมจะปักไปในกล่องแบบนี้เลยนะคะ โดยส่วนใหญ่ ก็ไม่ได้ปักไปทีละกระถาง ประหยัดพื้นที่ด้วย เดี๋ยวต้นไหนที่เขาขึ้นหน่อเขา แทงหน่อแล้วอะไรแล้วเราก็ค่อยแยกออกกระถางค่ะ ค่อยเอามาปลูกก็ได้ โอ้ยยุงเยอะเหลือเกิน เมื่อสักครู่ก็ไลฟ์ไปแล้วเนาะ เนี่ยหน่อจะเป็นแบบนี้ เมื่อสักครู่มันกล้องมันไกลไปนิดนึง อันนี้ให้ดูใกล้ๆ แบบนี้นะคะ เวลาเราปักไป ต้นมันจะขึ้นแบบนี้ ขยายไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อนๆชอบปลูกต้นไม้แนวไหนกันบ้างคะ เข้ามาคุยกันได้นะ เวลาปลูกต้นไม้ส่วนใหญ่ก็จะปลูกช่วงเย็นเนี่ยแหละค่ะ ปลูกขยายอะไรพวกเนี้ยก็จะ ทำช่วงเย็นช่วงหัวค่ำ ต้นไม้มันก็จะฟื้นตัวได้เร็ว ถ้าขยายตอนที่มัน เป็นช่วงกลางวันอากาศจัดๆร้อนๆเนี่ยก็ไม่ไหวค่ะ เขาจะเหี่ยวกันไปเลย ฟื้นตัวช้า ปักไปเลย ใช้ไม้นะแข็งๆอย่างเงี้ย นำร่องไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ปักลงไป กดตรงโคนให้ตึงมือ นี่นะคะ โควิดกี่ละลอกละลอกก็ อยู่กับต้นไม้นี่แหละค่ะ มาปลูกต้นไม้นี่ก็เพราะโควิดเลย รอบแรก ปีที่แล้ว แต่ก่อนก็ปลูกเล่นๆหัวหัวไม่เป็นจริงเป็นจัง เดี๋ยวนี้ทำเป็นอาชีพแล้ว ทำ ยูทูป ปลูกต้นไม้ให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็ได้ตังค์เหมือนกัน ถ้าล็อตนี้ติดหมดนะ เพียบทีนี้ เป็นร้อยกระถางแน่เลย อันนี้แค่ อันนี้แค่ตัดไปสักสามสี่กระถางนะ ยังตัดไม่หมดเลย นี่ เสร็จเรียบร้อย ปักชำใบว่านรวยไม่เลิก นะคะ ตัวที่ตัด ตัวที่ตัดไปก็ปลูกใส่กระถางแบบนี้เลยทุกคน ที่เป็นหัวหัว อย่างเงี้ย พอแตกขึ้นมาเขาจะ สั้นๆ ป้อมๆ ใบจะอ้วนๆใหญ่ๆนะคะ เหมือนต้นเนี้ยที่ไลฟ์ไปเมื่อกี้ นี่ เวลาตัดไปมันจะขึ้นมาอย่างนี้แหละ ปักชำแล้วก็ รดน้ำ แค่โชยๆก็พอนะคะ ไม่ต้องแบบจนชุ่มมากก็ไม่ต้อง มันจะแฉะเกิน อันนี้แค่โชยๆเขานิดหน่อย ให้ดินพอมีความชื้น แล้วก็เอาไว้ในร่มค่ะ วางไว้ในร่มลำไร ไว้ในที่ที่ไม่โดนแสงโดยตรงนะคะ การปักชำใบว่านรวยไม่เลิกอะค่ะทุกคน รดด้วยเลย ตัวที่ ตัวที่เราตัดก็รดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การปักชำใบว่านรวยไม่เลิก เพื่อนๆก็ลองทำกันนะคะ สวัสดีค่ะ